อืมแต่งเว้าเลยไง
อืม
ไปประชุมแต่แต่งเว้าเลย
เว้าอะไรมันไม่ได้โชว์อะไรมันก็เป็นเกาะอก
อืม อืมอืม อืม มันเขี้ยว อืม อืมอืมมันเขี้ยวอ่ะเธอใส่ ชุด ไง
คู่รักสุดหวานอย่างซันวงศธรกับแพรวพราวแสงทองสาดความคลั่งรักผ่านโซเชียลให้เราได้อิจฉากันอยู่ตลอดนะคะโดยก่อนหน้านี้มีเรื่องน่ายินดีที่ทั้งคู่เนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานพร้อมเคาะวันแต่ง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ก็เป็นช่วงปลายปีนะคะที่แฟนๆก็คือเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยแต่ว่าล่าสุดมีการแจ้งข่าวประกาศเลื่อนงานแต่งเพราะซันแพรวพราวเนี่ยได้มีการพูดคุยกันกับทางผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะซึ่งทางยายทวดเนี่ยขอให้เลื่อนไปเป็นปีใหม่เลยขอให้ข้ามปีไปก่อนและก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเป็นวันที่ สิบเก้า มกราคมปี สองห้าหกเก้า นั่นเองก็คือวันที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับทั้งสองคนค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ที่นับถือกันมาด้วยท่ามกลางแฟนๆที่ก็เข้าใจดีนะคะและก็ตั้งตารอคอยงานแต่งของทั้งคู่กันค่ะโดยซันแพรวพราวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสิร์ฟความหวานกันต่อรัวๆนะคะอย่างในคลิปนี้ที่แม่พราวเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียลหลังจากที่เหมือนมีการแอบอัดคลิปตอนที่อยู่กับหวานใจแบบสองคนโดยที่หนุ่มซันก็ไม่รู้ตัวค่ะงานนี้เจอความหวานเต็มๆนะคะเพราะมีช็อตที่ซันเนี่ยเหมือนจะหมั่นเคี้ยวคุณแฟนเลยได้เห็นทั้งช็อตที่จุบแก้มจุบแขนแพรวๆแบบที่เราได้เห็นกันในคลิปนี้ละค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นทั้งที่บอกว่าก็ให้มันโสดแต่ค่อยนี่ล่ะค่ะเอาคักคักโลดคุณซันเห็นเต็มตาแล้วซันรักแพรวๆมากจ้าเพลินหอมกันค่อยคือเขินชัดเจนค่ะหน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็อย่างนั้นคนรักแฟนห่วงแฟนของจริง no content ค่ะปอลอค่อยก็เป็นบ้ายิ้มอยู่คนเดียวในขณะที่บางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบๆที่บอกว่าไม่เนียนเลยค่ะแต่ก็เข้าใจเพราะว่ามีอาชีพทำคอนเทนต์ต้องมีอะไรมาลงให้ เอฟ ซี ดูก็ดูน่ารักดี เอฟ ซี มีความสุขและชาวเน็ตบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าไม่เห็นด้วยที่ตั้งกล้องไว้แบบนี้มันนึกถึงภาพเก่าๆลอยมาเหมือนตอนอยู่กับคนเก่าตั้งกล้องแล้วนู่นนี่นั่นบางครั้งถ้าเขาเข้าใจก็ดีไปการที่ลองใจแฟนเนี่ยฉันว่าแพรวพราวเลิกเถอะมันเป็นการไลฟ์สดถ้าอีกคนพูดไม่เพราะขึ้นมาทางฝั่งนั้นเนี่ยเอามาดราม่ากันอีกขอให้คิดแล้วกันนะคะการตั้งกล้องลองใจแฟนเนี่ยทีนี้ค่ะทางด้านของแฟนคลับเขาก็ไม่ทนนะคะเข้ามาตอบกลับแทนแม่แพรวเลยบอกว่าเราเนี่ยไม่คิดแบบนั้นค่ะน้องเขาก็ต้องดูก่อนถ้ามันไม่โอเค เขาก็คงแค่ลบทิ้งไม่ลงก็แค่นั้นเองค่ะน้องเขาลงน้องเขาก็คงดูดีแล้วนะคะดูกันทั้งสองคนนั่นแหละเชื่อสิหรืออย่างบางคนค่ะก็ออกแนวปกป้องแม่แพรวต่อว่าถ้ามันมีคำพูดที่ไม่ดีหลุดออกไปอะไรยังไงเนี่ยเจ้าของคลิปเขาก็ไม่เอามาลงให้คนดูหรอกค่ะคิดไกลๆนะคะคุณพี่นี่แหละค่ะก็เป็นบางส่วนนะคะจากคอมเมนต์ชาวเน็ตและก็แฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเห็นนะคะบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมที่แม่แพรวพราวเนี่ยแอบอัดคลิปตอนที่อยู่กับซันวงศธรเนี่ยเอามาลงในโซเชียลนั่นเองเอาเป็นว่าก็ต่างคนต่างความคิดค่ะแต่ก็อย่างที่บางคนนะคะพูดกันว่าถ้ามีอะไรไม่เหมาะสมยังไงเนี่ยแม่แพรวก็คงไม่ลงหรอกค่ะเอาเป็นว่าเรามาเสพแต่ความน่ารักกันดีกว่านะคะอย่าดราม่ากันเลย